2 1 คิกออฟ เอาละครับเปิดเกมมาเฮ้ยโอ้โห ใจร้ายมากนี่บอลก่อนครับจะมาจับผม ยกแล้วไง
เฮ้ย
โอ้โห
เอ็ม500กระชากลากเลยมาแล้วไหลมาโพ
เพ
ช้า
ไม่ผ่านสับเปลือยกออกมากราบซ้ายทันทีซ้ายไฮเวย์ฉลามขาวไปแล้วซ้าย go go
ไป
ทรพี
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แล้วทรพี
ใส่ซ้ายเลี้ยว go
เลิก
go go go
มาใหม่จายูเจอนี่แล้วก็ไอแม็กฉกมาได้จังหวะนี้แล้วก็
สับเปลือ สับเปลือใส่ขวา
แล้วจะ
go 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 ไปแล้วจ้าพ่อแม่น้องจ๋าเมื่อโกต้อยพร้อม
ทุกอย่างพร้อม
ออกขวามาทันทีให้กับบังโจอภิชนศรีเพชรดียัดซ้าย
ปัง
go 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 go
ครับดูครับมาแล้วตัวนี้วีด
บึ้ม
แล้วก็จะนี้ปาและอ้าย
หยาง หยาง
แล้วก็
สากรใช้ขวาโก65
คู่สองวิง
เป็นทางด้านวิง
คู่ที่สาม
คู่ที่3ครับใส่ไนกี้มาวีฟไปเลย
แล้วตัวขวา
go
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 go เต้ยบุญยฤทธิ์คุ้มครองตบซ้ายแล้วเดินต่อไปที่ซ้ายทอรับพี่
เข้าลงมาแล้ว
อ่ะฮะ
แล้วจะนี้มาพัฒนพงศ์
ขวา
แล้วก็
เฮ้ย go บุญละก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 บุญทู เลยจี้เข้ามาซ้ายทรพีเก็บไว้ได้แล้วปล่อยให้สับเลอตอกส้นตีนคืนกลับมาให้กับทางด้านนี่แหละครับหมายเลข7อีกอย่างนะพัฒนพงศ์เพกาสุดมาร์คน้ำแข็ง go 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 go
จวดจวดพี่น้องครับจวดครับ
เอาละครับสับเปลือติดไฟแล้วใส่ขวามาแล้วซ้ายทรพี สิริศักดิ์ใส่ขวาแล้วก็เลี้ยบ
เลี้ยว
ยังอยู่
แล้วมาแล้วก็ตอนนี้ขยับมาปะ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 โพ
โพ
เรียบ
ซ้าย
เรียบ
โก ไอ้เตอ
ได้แต่มอมีมาใหม่ครับมาคนดูยังไม่ตกนะพี่ดีนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยว2เดี๋ยว3เดี๋ยว2เดี๋ยว3
โอเคใส่ขวา
เป็นเช่นไหนละเจ๊ตือ เอาตรงนี้ก็ชากลากมาเจอกับอาร์มยืม200ให้มาใส่ขวา
ยังอยู่
และตอนนี้ใส่ขวา
ขวาทิ้ง
ใส่ขวา
โดน
go
โดน โดนโดนละล่ะ
ทัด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 เอาโดน
โดนโดนละล่ะ
ทัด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 เอาโดนแล้วล่ะ
มึงจือป่ะบัดนี้มึงจือป่ะ
มันบ่จือเอาครับมาขยับกลับมาใหม่ครับไปกันต่อครับมาแล้วผู้ชี้ว่าหมด
เว้ย
ล่า
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม
นี่แหละครับมากับเกมการแข่งขันครับในรายการสว่างแสง X เสี่ยหนึ่งบ้านเขว้า
ครับ
ก็จบกันลงไปแล้วนะครับพี่นี่ครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยคำพูดคำจาคำใดที่กล่าวออกไป
อ่าฮะ
โดยไม่เหมาะสมครับผมบอลอาทีบี
และผมอินดี้สเตฟาน
ต้องกราบขอโทษและประทานอภัยด้วยครับเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ
ครับผม
อย่าถือโทษกดกัน
ครับ
ผิดพลาดขออภัย
ผิดใจ
ขอโทษไปณที่นี้
และในโอกาสนี้ครับพวกเราขอลาคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมทางไลฟ์สดและรับชมข้างสนามไปแต่เพียงเท่านี้
ไว้เจอกันใหม่ครับ
ในโอกาสหน้าราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
และในลำดับต่อไปครับมาจะเข้าสู่ช่วงพิธีการมอบรางวัลนะครับ นักกีฬาก็ไปยืนรอได้เลยนะครับนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วและใครจะขอเสื้อคนไหนจะลากอะไรใครยังไงก็ไปหักขอกันเอาเองนะ และที่สำคัญ ลืมรางวัลสองรางวัลนี้เลย นักเตะยอดเยี่ยม และดาวซันโว โอ้โหนี่ครับรางวัลละ 2,000 บาท นี่ครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ เรียนเชิญครับนักกีฬาครับมาแล้วก็ทีมงานครับไปพร้อมเลยฮะ อะไรนะ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ ฝากกับพ่อแม่พี่น้องครับชาวชัยภูมิด้วยครับกับรายการสว่างแสงเอ็กเซียหนึ่งบ้านเขว้า นะครับมาครั้งต่อไปอาจจะขยับเงินรางวัลก็เป็นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงครับและนี่คือรางวัลสุดท้ายนี่ครับยินดีกับน้องเชลซีด้วยและต้องขอขอบคุณครับท่านนายกเทศ